น้ำปลา น้ำปลาแดกรสดี ยาบองแมงดา
จ้าจ้า
แล้วก็ไข่สองแผงแล้วก็
อืม
ข้าวอีกหกกิโล ขนมกับ เงินสด เงินสดมัน อยู่น้ำกันหาคนเออแล้วขอยเห็นอัน ขอยเห็นแม่เด็กหน่อยมันมันแม่เด็กหน่อยป่ะอันที่อัน
ที่ไหน
อันที่อันขี่รถไปส่งผ้าสองคนไปตลาด
ใหญ่ไม่ใหญ่มัน
ไม่ใหญ่บ่นั่นน่ะ
แม่น
เขาคือว่าได้เฒ่าอ่ะบักลา
สวัสดีครับ อายุสี่สิบกว่า
สวัสดีครับ เหรอ
สวัสดีครับ
ครับผมอ่ะกินก่อนให้ตากินน้ำอ่ะตาตากินข้าวแล้วไป ให้ตากินก่อน โอ้ตาเป็นไหวผมครับ แล้วเพิ่นเฮ็ดงานหยังก่อนไม่ใหญ่นั่น
ไปตากใส่กรอกให้เขาเว้นมือตากแล้วเธอก็เว้นวันพระวันเจ้าก็บ่ได้ไป
ตากใส่กรอก
วันพระอันนั้น
แล้วพอเด็กหน่อยไปใส่โทษเด้อขอโทษเด้อ
พระใหญ่ บ่มีจะคนดอกปลาบ่แล้วอันนี้อยู่บึงกาฬอันนี้อยู่
บ่มี
ไปทำงานนำกันแล้วก็ปากันแล้วนี่น้อยๆแม่มันก็ทำงานโรงงาน
แล้วแม่อัน อัน แม่นี่เป็นลูกเจ้าแม่นบ่
หลานหลานเหลนเหลน
เหลน
แม่แม่แม่ใหญ่มันจะเป็นหลาน คอยเลี้ยงหลานเลี้ยงเหลนเลี้ยงหลน
อันนี้อันนี้เหลนกับหลน
หลนหลนหลน
หลนมันบ่แม่นเหลน
เหลนก็เป็นแม่มัน
หลน โอ้เหลนเป็นแม่มัน
หลานมัน
กินแม่ตาแทบอยู่กำลังนอนๆนุ่มๆ
อ่า
<coughs> ตาก็บ่ได้เฮ็ดงานหยังแล้ว
บ่แล้วนี่ไปบ่ไหวสติก็ไปไปใช้ลืมมันแล้ว
เอาไง เออลืมแล้ว
ลืมไปตัดผมกลางบ้านยังไปบ่ถึงนะ
เออเอาคนละสิ้นลูกคนละสิ้น
ก็ละอันลูก
อยู่พุ่นก็มีอยู่เนยก็มี
นี่นี่นี่เอานี่ลูกเอานี่เอานี่
อย่ามายากกัน นี่อันน่ะนี่แหม
เอามีอันเดียวเท่านั้นเดี๋ยวเอามาให้ไหมเดี๋ยวเอามาให้ไหมเดี๋ยวเอามาให้ไหม
ว่ายากเลยบ่
อืมเพิ่นมักกินเนยเดี๋ยวเอามาให้ไหมครับ
อืม
นม ไม่อยากกินนมแมว
มันห่อนเลย
อยากนม
มันแสบเนาะ แหลมขายปลา แหลมขายปลา โอ้โอ้อืมอืมห่อน มันเย็นกันลูก
แล้วก็ขั้นข้อดีเดี๋ยวนี้ ขั้นข้อมาสองมือแล้วก็ได้
อืม
กินหยังมื้อนี่
คนจะเป็นหวัดอยู่
อืมพี่แม่นเอา
สวัสดีครับ
ใส่ถุงไว้นะลูก อืม อันนี้โลนอันนี้เลนอันนี้โลน เด้อโลน
อันอันนี้สองคนนี่หลวนแม่เดียวกัน
โลน <laughs> ฟ้าแฝดป่ะ
บ่อันนี้ก็อันนั้นอันพ่อหนึ่งอันนี้พ่อหนึ่ง
แม่เดียวกันพ่อนึงแล้วมันอายุเกินกันเท่าใดแล้วเนี่ย
อืม อันนี้เจ็ดขวบเขาโรงเรียนคนหนึ่งอันนี้ ไล่เลี่ยกัน
เดียว
หกขวบ
อย่าบอกเด้อว่าทองค่าภาค ข้าวหมอคำ อันนี้ทองข้าวหมอคำมันวะเนี่ย อะไรกันเล่นวะ
นะ
อ๋อ
มันหาแต่แนวนี้เนาะ
เออสร้างมันเถอะ
ก็ทางอยู่เนี่ยมีแต่ข่อยเดี๋ยวมันจะไปใช้ได้อยู่เนี่ย
แล้วอยู่กินกันจังใดล่ะเนี่ย
ก็
หาอยู่หากินกันจังใดเนี่ย
บ่มีแล้วมีแต่เขาวันน่ะไป เขา
ผู้เพิ่นไปเฮ็ดงานผู้หญิงคนนั้นน่ะ
ผู้งาน ผู้นั้นแม่เขานี่ส่งมาเดือนละห้าพัน
โอ้เป็นยังไข่อยู่เนาะ
ก็มาเสียค่าอันนั้นอันนี้ ค่าหมู่นี่เด้นี่
เออค่าซูแนวแล้วเนาะ
เออสุแนวค่าน้ำค่าไฟบางหันเขาขายได้ห้าร้อยห้าร้อยไปเสียค่าน้ำ เสียค่าน้ำสามร้อย กว่า นี่ก็บ่ได้ใส่ได้นะเอามาจังซี่ล่ะมาเฮ็ดแล้วเดี๋ยวก็มาซื้อเขาจังซี่นะ
เอาไงหาพันเนี่ยแทบจะบ่ได้ใส่เลย
บ่แก๊ส แก๊สเลยเบิดแก๊สเบิดบัดนี้เออ
อ่า
เดี๋ยวค่าไฟค่าน้ำก็ตกห้าร้อยเนาะ
แล้วค่าไฟเดือนละจักบาทล่ะ
สามค่าน้ำอีกสองก็สิเป็นห้า
ก็ถือว่าหมดหน่อยอยู่เนาะบ่ค่อยได้ใส่เนาะ
แม่น แล้วก็เดี๋ยวก็แก๊สมาอีกสี่ร้อยเกือบห้าร้อยบัดนี้ เงินห้าร้อยเหลือเศร้าเดียวตัว
กับเงินอันนี้เงินผู้สูงอายุ
คืออยู่
เออเนี่ย
สูงอายุซอย
อันนี้เพิ่นของเพิ่นก็เอาไว้ซื้อยา ยานวดยาหยังเพิ่นนะ ค่าฟืนค่าไฟนี่ก็ยากในยามยามมันบ่มีไหม อีหลี
แม่นแม่นอยู่แม่นอยู่แม่นอยู่
อ่า
แล้วเขาเขาน้ำมามาใส่มากิน
ซื้อ
ซื้อ
ซื้อ ขนาดว่าหันหลานมาแต่บึงกาฬ หลานเพิ่นนี่ล่ะ มาสิมาอยู่นำว่าซั่นมาหางานทำแบบผู้ชายมันเคยมาเรียนอยู่
กินข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้ากันล่ะ
ทั้งเหนียวทั้งเจ้า อืม
เดี๋ยวเขาจะเอาข้าวไข่เอาหยังมาให้เด้อ
จ้า
เออพอดี เอฟ ซี เพิ่นเพิ่นอยากให้ซอยค่อยพอดีเพิ่นเพิ่นส่งภาพเพิ่นเพิ่นมาเฮ็ดบุญ
อืม เออ
ข่อยก็เลยส่งภาพอัน
เออ
เมื่อนั้นล่ะเมื่อเอาขนมปังมาให้ล่ะ
บ่ เอามันยากอีหลีเด้ล่ะ
เออแม่นอยู่แม่นอยู่
อ่า
เมื่อเอาขนมปังมาให้หั่นล่ะประเทศเนี่ยเพิ่นก็เลยเออมาซอยครอบครัวนี่ให้แหน่
อืมบ่เฮือนก็เฮ็ดบ่มีเงินเฮ็ดน่ะเห็นบ่ปวกกินเบิดล่ะ
เออยังแต่สิพังใส่หัว
ยังเออใกล้แล้ว
เอายางแห้งเด้อพ่อใหญ่เอ้ย แล้วบ่นั่น พวกขาวพวกตรงเอาไปหมดแล้ว
ไปเบิดแล้ว
เออ
ทั้งเป็นเบิดแล้วข้างในก็ได้
โอ้ครับคันข้างนอกซ้ำนี่ข้างในบ่เหลือครับ
แม่นอืมอยู่นี่ก็ทั้งเรื่องก็กิน
เพราะมัน พวกมันกินในครับกินในมาหานอกครับคันเคาะกับคูยาวด้วยเนี่ยมั่ง
มัน คันไอ้นั่นน่ะอันไอ้อิหยังกับจานดาวเทียมอะที่แรกมันอยู่เทิงพุ่นน่ะ บัดนี้เขาพ่อท่านเบิ่งดีหลายมันก็เสีย เลยอั่นเอิ้นช่างมามาเฮ็ดบอกเอาลงมาโลดว่ามันมันอยู่สูงมัน เดี๋ยวลมพัดมันสิลงเลยดอกปวกกินเบิดล่ะ
เอาแม่นหยังเดี๋ยวก็ได้แป๊บนึงเด้อ
อืม
แป๊บนึงนะครับ
มันบ่มีผู้ได้หาเงินดอก แล้วท่านข่อย ขนาดเป็นโรคอันในเลือดสมองตีบก็ยังได้ลุยยังสั่นน่ะ หนักคือหยังนี่ย่างก็บ่ไหวอ่ะร้านค้านี่เพิ่นก็ทิ่มขยะให้เรื่อยน่ะทิ่มกวดให้เรื่อยเห็นบ่
อืมได้ร้านค้าซอยน้ำ
ซอยผู้ใดก็ซอยเบิดล่ะไปไสก็บ่มีผู้ถิ่มจักคนดอกเพิ่นให้อยู่
อืมเขาเห็นเราลำบากอยู่
แม่น
ยากิ
อันแต่เขาเจ้ามาซอยพวกกลางบ้านพวกกรรมการเขาเจ้าก็
ยาใช้ นาน
มาหนีเรื่อยมากันมาหนีเด้อล่ะ
ก็มีคนมาเบิ่งยืนบ่
โอ้ยมันหล่นแล้วคุณไอ้อิหยังก็พวกอัน ราชจังจีน่ะแหม
อืมเขาเจ้ามาซอยยืนบ่
เขาเจ้าเคยเอาของมาให้อยู่
แม่นอยู่เสียเขาเจ้ามาเอาตลอดเวลามันก็บ่แม่นเนาะเขาก็มีเวียกมีงานเขาเจ้า
เออเป็นปีเป็นหยังเพิ่นก็ไปทางอื่นเนาะมันบ่แม่นเฮาผู้เดียว
เออเพิ่นก็ซอยสู่คนน่ะนะเพิ่นก็หาของซอยผู้นั้นผู้นี้แน่ล่ะ
แม่น
เอากินให้มันอิ่ม
เพิ่นก็ซอย
บ่อิ่มเดี๋ยวเอาใหม่
ซอยเขา
พ่อใหญ่ก็กินโลดบ่ต้องจ้องไว้กินให้อิ่มโลดคันบ่คันบ่พอก็เอาใหม่
ซอยเขาซอย
กินให้เต็มที่เลยมื้อนี้
กินได้บ่แม่นกินแต่หน้ามันนี่กินได้หน้าอีก
กินข้างในน้ำลวกขนมปังมันนิ่มอยู่ล่ะเออกินหมดเลยอย่าไปกินแต่ใส่อะไร
อ๋อกินเลยยำเลย อือ
เออมันจังแซ่บ
ไอ้นี่ นี่เห็นบ่บาดนี่สติก็บ่ค่อยดีดีนี่
อืมอันที่เพิ่นพาเพิ่นเป็นหยังก็ได้พาหัว
อ่ะตกโต๊ะ
น้ำปัง
ตกโต๊ะหินอ่อนน่ะแหมใช่เขา มันผูกลงไหนไปตกเลย เอ้ยเกือบบ่รอดนี่
ขอบคุณมากครับอนุโมทนาครับผม
อืม
ครับผม เพิ่น ให้แจกขนมปังให้
อันนี้ก็เห็นบ่แต่ มันบ่มีกำลังบันไดก็บ่ได้เด้
บักนั่นสมองบ่ดี
แม่น
บักนี่ขาบ่ดี
แม่นเบิดสู่มันนี่
มาตัว
อืม
จนบ่ได้ให้ใส่ผมแก่แล้วเนาะโอ้ย
มันอ่อนแห้ง เนี่ยเห็นบ่นี่บางทีก็สติบ่ดีเรียนก็บ่ไปโรงเรียนก็ไปซื่อๆดอก
เรียกตำรวจ
เออ บักลาสิเป็นตำรวจบ่ลูก
ย่านแล้ว
แล้ว แล้วบักลาสิเป็นหยังไงมา
เป็นหยังเก่า
เป็นตำรวจ
เพิ่นน่ะเป็นตำรวจเพิ่นนี่เป็นหยังเนี่ย
เป็นหยังเก่า บอกแม่บอกตายไหมลูก
เป็นคนดีก็พอแล้วลูก
เร็ว อืม
เป็นคนดีเด้อ
ในคนมันอ่อนแอเนาะ
อืมสมองร่างกายทุกแนว
แม่น ขึ้นบันไดไปนอนก็บ่ได้ ยืนให้ไม่ใช่เพิ่นก็บ่สนใจบ่โจรมันมาเอาละแม่มาเอาละแม่ให้มันช่วยเหลือเจ้าของเพิ่นว่ะ โอ้ยเฮา
มันสิตกเด้มาสอนบ่แม่นแนวเด้
เออ
คือบ่ให้มันนอนลาง
คอยนอนคอยก็ขึ้นบ่ไหวกัน
เออให้มันนอนลางน้ำเจ้า เอาบอกเลขข้าเจ้าแน่ข้าเจ้าสิซื้อเลข
บอกแล้วหลาน บอก
บ่ต้องบอกใครดอกบอกข้าเจ้า
ตัวใดลูก
เป็นหัว
บอก ตะกี้ย่างบ่ทันได้นะตอด
น้อยน้อยน้อย
บักหลาบอกยายในเลขตัวใดว่าซั่นเอาหนังลงหรอตอดปั๊บปั๊บ
บักลาก็บ่กินขนมนำก็กินแต่ใส่ลูก
เฮ็ดเฮ็ดจังซี่กับหัวหัวมันบอกอย่างนี้ก็ได้เด้ ห้าศูนย์ออกเลย
อ่า อ่า
เลขมันส่วนมาก
ได้ตัวใดล่ะเดี๋ยวให้ เอฟ ซี เพิ่นซื้อเพิ่นถูกเลขเพิ่นก็สิมาซอย
นี่ไหม มันเลขออกอยู่หัวมัน
อ่า
นี่มันก็งอนนี่มันมีมันมีมันตัดผมมามันถึงตรงแดงคือ
ยี่สม
อ่า
ยี่สมแซ่บบ่
ออก เดี๋ยวนั้นตัดไม้แม่มันนั่งเบิ่งอยู่หั่นล่ะแดงใหญ่กู
ยังมีข้าวกินอยู่บ่ตอนนี้
ซื้อมาหมื่นหนึ่งหลายหมื่นละ
อืมข้าวก็บ่มีแล้วซ้ำบ่มีหั่นล่ะ
จำบ่มีล่ะ
แต่มีไข่บ่
ใครก็ซื้อมา
จะแล้ว
มามาสำหรับข่อยใส่บาตร
ไปไหน
เออซื้อแต่มาใส่บาตร
เออหาแนวอื่นบ่ได้เพราะว่าหยัง
หมดแล้ว
ก็ ไปบ่ได้เด้เฮ็ด
เออเออ
หมดแล้ว
ยาก ต้มแน่ทอดแน่ไปตอนนี้ไปเนี่ย
หมดแล้ว
อืมนี่
นั่งก็ดีนั่งก็ดี เอาหยังเอาน้ำ
นั่นเด้ไม่นั่นเด้
บ่แม่นครับผมบ่แม่นพ่อแม่ผมครับพอดีอั่น คุณยายเพิ่นเพิ่นอยู่กับหลาน อยู่กับแฟนเพิ่นกับตา หลานก็เละโหลนโหลนโหลนครับบ่แม่นหลานโหลนอ่าคนนี้
ล้นล้น
ร่างกายบ่แข็งแรงครับ
ไป
อัน
ส่วนคนนั้นสติปัญญาบ่แข็งแรงครับเพราะว่าเพิ่นตกตกโต๊ะม้าหินอ่อนแล้วหัวเพิ่นไปกระแทก หันหลังให้เพิ่นเบิ่งนั่นล่ะ
ดังอันนั้นก็โทรศัพท์
อันนะครับมันหัวเพิ่นงอนต่อเพิ่นนี่สิมีห้อยพาครับผมเนี่ยครับ
นั่ง อันนี้
คนนี้สติ สมองเพิ่นคือว่าบ่บ่แม่นบ้าเลยครับแต่ว่าสมองเพิ่นมันก็พัฒนาการบ่ดีเท่าที่ควรนะนะ
โอ้
อันนี้ก็ ร่างกายอ่อนแอช่วยเหลือเจ้าของบ่ได้ครับ
หกปี หมอว่าทำทำเด็กขวบขวบนึง
ก็เลยมาซอยเหลือครับผม เอฟ ซี เพิ่นอยากให้ซอยเหลืออยากให้มาเบิ่งให้แหน่หาข้าวหาน้ำให้เพิ่นกินแหน่ ก็บ่ได้นึ่งข้าวนึ่งน้ำนะครับแต่ก็สิหาข้าวสารหาไข่หาหยังมาให้เพิ่นกินนั่นล่ะ น้ำปูน้ำปลาหยังก็มีพอกินอยู่บ่
เขาซื้ออยู่จ้ะ
มีเยือนบ่
เขาซื้อ
เอาแต่ของหลักๆกันเนาะ
จ้ะ
เขาเจ้าก็บ่ได้ให้มาหลายก็บ่ได้ซอยหลายก็บ่ได้มีหยังหลายก็มาหยิบยื่นให้น่ะเดี๋ยวสิเอามาให้ดอกสิซื้อมาให้ดอก
จ้ะ
มื้อนี้ล่ะเดี๋ยวสิไปเลาะตลาดแล้วจะซื้อมาให้
จ้ะ
เอาไข่น้ำเนาะ
จ้ะ
ไข่จักสองแผงบ่
จ้ะ
เดี๋ยวค่อยไปก็เดี๋ยวค่อยไปขายของก่อน
จ้ะจ้ะ
ตั้งแต่เขามานี่ขายได้ยี่สิบบาท
โอ้
เมื่อได้ขายของได้ยี่สิบบาทไหม
ขายเบิดจักมือวะล่ะ
มันก็มือเมิดมือบ่แต่มือหนึ่งมันได้ยี่สิบบาทเข้ามาในบันดุงเนี่ย ที่
เจ้าอยู่บ้านไหน
เขาอยู่บ้านเพิ่นสูง
โอ้พ้นสูงนั่นน่ะ
ครับผม
โอ้ พี่น้องเขาก็อยู่หันได้ล่ะ
ผู้ใดพี่น้องเจ้า
ใจไข่สี
ฮะ
ไข่สี
จ้า
บ่รู้เว้ย แล้วอันพอตุทอนกับเจ้าเป็นหยังกันบ่รู้จักตุทอนบ่
คนใด
อยาก
สุนทรบริสุทธิ์
โอ้บริสุทธิ์พวกบริสุทธิ์นี่
เออ
โอ้อัน กับบริเป็นญาติได้แต่คนเลยเขาเจ้าก็อยู่แถวนี้ล่ะ
อยากพูด
โอ้ใกล้ๆกัน
อันนี้มาจากทางอุบล
เออมาจากอุบล
จ้ะ
เรียกบอกเขาได้ลูกแล้วสิบอกเขาเจ้าให้เขาเจ้าซื้อเขาจะได้เงินมาซอยเจ้า
จะตาร้อนไหม
ฮะ
ถ้าได้
ฮู้เลขบ่
เด็กกับบ้านหูจักโต
เก้า เออ
เดี๋ยวนี้ไปเรียนซื้อๆไปซื้อ
บอกเลขเด้อคันบ่บอกเขาสิได้ไปได้เนี่ย
ๆอืม
คันบอกกับมันถือก็สิได้หาซื้อของมาฝากซื้อขนมมาฝากอีก
นั่น
ตัวใดดี
ต้องการเลยลูก
เอาอย่าบอกก็บอกบ่บอกก็บ่ว่ากันคันบอกก็สิมีเงินซื้อขนมคันบ่บอกก็บ่มีเงินซื้อขนมตามนั้นล่ะ
อืม
ไปได้ไหม แล้วจะไปหาข้าวหาหยังมากินครับ
จ้า
ครับผม
มันก็บ่ค่อยบอกมันใหญ่แล้ว
อืม
มันบ่ขึ้นหน่อยๆ
บ๊ายบายล่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายตาแล้วสวัสดีจ้าสวัสดีกันสวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับไปแล้วครับผม
อาจ้า
แกะเลยแกะได้ป่ะล่ะ มาผมแกะมามา กินอันนี้ป่ะลูก กินนี่ป่ะ
กินช็อต
แจก
แยก ขอบคุณครับเลยไหมล่ะ
ครับ
เล็กเจ๊ อ๋อแก้วดีเว้ย เห็ดเด็กเก่ามึงไปหาเห็ดไปทั่วได้แขวหักได้มั้ง แขวบอง อืม นี่ไงดึงอันนี้กัน
<laughs> บ่ต้องเต้นแล้ว
ไปเต้นเถอะแขว
อันนี้ ตามากินขนมตา แต่บ่มีหยังมาหลายดอกก็ อัน <coughs> เครื่องปรุง น้ำปลาน้ำปลาแดกรสดี แก้วบองแมงดา
จ้าจ้า
แล้วก็ไข่สองแผงแล้วก็ข้าวอีกหกกิโล ขนมกับ เงินสด เงินสดมัน เงินพันหนึ่งเหลือสามร้อยกว่าบาทนี่แหละ เดี๋ยวกันเด้อเบิ่งกันเด้อ เหลือให้เท่าใด
อืม
บางยาบวกลบคูณหารอยู่บางยานี่สิเหลืออยู่ สามร้อยยี่สิบห้าบาท เพิ่นก็บ่ได้บอกว่าให้ให้ซ้ำนี่ดอกแต่เพิ่นก็ผมก็สิจัดส่วนให้มันเหมาะนะ อันนี้ขนมให้เอากินอันนี้ก็ อันนี้ พอดีร้านค้าเพิ่นฮู้ว่าผมสิมาเฮ็ดอันนี้เพิ่นก็เลยให้มาซื่อๆเงินพี่ดา เหลือสามร้อยยี่สิบห้าบาท แล้วก็สิผมก็สิเอาเงินไปช่วยอีกครอบครัวหนึ่งอยู่อยู่อั่น ทางพุ่น อันนี้ได้เงิน เอาไปแต่ซื้อนั่นซื้อนี่กินเพราะได้ เล็กๆน้อยๆเนาะ
จ้า ว่าเป็นหยัง
<laughs> เออ สามร้อยยี่สิบห้าบาท
ขอบคุณค่ะ
ครับแม่